ต่อเลย
ไปต่อที่น้องเซนกันดีกว่าค่ะ เราไปดูผลงานของน้องกันว่าที่ผ่านมามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่เบื้องหลัง MV คบซ้อนในอัลบั้ม The A นั่นเองนะจ๊ะ ไปถ่ายกันที่กรีกโรมันกันเลยทีเดียว
ใช่นะคะไปถ่ายกันที่ต่างประเทศเลยนะคะ
ที่นี่นะฮะ ใช่ แต่คบซ้อนนี่คนก็พูดถึงกันเยอะนะ เพราะว่าเนื้อหามันเป็นกันเยอะไงช่วงนี้มันโดน
อ๋อ มันโดนไงเออ
บินไปเนี่ย โอ้โห เสียค่าถ่ายทำไปเยอะมากนะ
จริงเหรอ
จริง
อยู่แถวกรุงเทพนี่แหละ
อุ้ยถ่ายแต่เช้าเลย อะไรนะ
ฮะ
นั่งเรือไปนะไปถ่าย
ลงเรือไปเหรอ จริงเหรอเหมือนเราเคยไปร้องคาราโอเกะแถวนี้เลยนะตัว
ไปที่ไหนนะ
อะไรก็ไม่รู้ที่ไหนนะ
ฮะ
อันนี้ที่ไหนนะที่
กรุงเทพนี่แหละ
ที่กรุงเทพนี่แหละ
นี่ไงที่น้องเซนเต้นที่ดอยบอกพี่แหม่มอะ
อ่า
ตรงกรอบเล็กน่ะ
โอ้ตายละตายละ เต้นดิเต้นเต้นเราจะดู
เท่เปล่าเท่เปล่านี่
รอ รอเลยแหละ
นี่นี่
นี่
นี่
ไงล่ะ ทีละคนนะเธอถ้าจะคบใคร ตอนนี้เขาก็เรียน acting อยู่ด้วยนะจ๊ะใช้ในงาน
มา น้องของน้องเซนนี่แต่ละเพลงมันแหมมันโดนไปหมดนะ ก็พิมพ์คำว่ารักไว้ไม่กล้าส่ง
อันนี้เขาก็ไปถ่ายปกอัลบั้มกัน
ใช่แล้วแต่อันนี้เป็นใช่อันนี้เป็นอัลบั้มคู่ของน้องริกกับน้องเซน
กับริท อืม
อ๋อจะวางแผงกุมภาปีหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฉันก็นึกว่าเป็นพิมพ์คำว่ารักไว้ไม่กล้าส่ง มันอินไปกับอันนั้นไปละ และนี้นะคะก็ไปพาแฟนคลับไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดกันที่บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนที่รามอินทราน้องเซนอายุครบ 20 ปี
อืม
อุ้ยตายนี่เขาเรียกว่ารู้นิติภาวะใช่ไหมเมื่อกี้น้องกันก็ 20 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตายน่ารักจริงเลยอ่ะน้องเซนกับแฟนคลับเนี่ยที่ไปทำบุญกันครั้งนี้รวมเงินกันได้ประมาณ 50,000แล้วก็เอาไปมอบให้กับบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อน
อืม อ๋อ
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
ทำบุญด้วยกันนะคะ
ใช่ 20นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากน้อง
น้ำตาซึมงานเนี้ยปลื้มไงมีคนมารักเราขนาดนี้เนาะ
อุ๊ยตายแล้วเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
เนาะมันอบอวลไปด้วยความรักความสุขอ่ะ มันตื้นตันและซาบซึ้งอ่ะ
แฟนคลับก็น้ำตาแตกให้กัน
โอ
อุ้ยตาย้แล้
ตายตายตายละตายละตายละ
ว และก็มาถึง บทบาทพิธีกรในรายการ Take a Break ของเรา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Take a Break นะครับ พักเบรกละครกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงกันก่อนนะครับ แล้ววันนี้เรามีภาพบรรยากาศการรับสมัคร The Star ปีที่ 7 มาฝากกันนะครับ เรามีลีลาการร้องจากน้องๆที่มาสมัครกันด้วยนะครับ เราไปชมกันเลยครับ
เท่ดีนะ
นี
เฮ้ย่น้องชอบนะ
จ้ะ
มันเป็นวิธีการแบบสบายๆตามสไตล์น้องอะ
ใช่ใช่ไม่ต้องพยายามมาก
ใช้มือนิดหน่อยแต่แบบเน้นหน้าเอางี้
มาเองนะคะ
โอ้ยตายละปื้ม
อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรียกว่าการทำงานในบทบาทพิธีกรของน้องเซน
ใช
The Star นะคะ
่ ใช่